ที่อุบลเนี่ยถ้าคุณหิวเมื่อไหร่เนี่ยคุณจะมีก๋วยจั๊บกินแน่นอนนะครับ สมัยเด็กๆผมรู้จักก๋วยจั๊บจากในตลาดนะครับ ก็จะเป็นก๋วยจั๊บที่ต้มมาในหม้อใหญ่ๆพอโตมาเนี่ย เราก็มารู้จักก๋วยจั๊บอีกแบบหนึ่งก็คือก๋วยจั๊บของคนภาคกลางเป็นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ใส่ข้างใน
ก๋วยจั๊บนี่ขายมาตั้งแต่คุณพ่ออายุ 18 ปีครับ ตอนนี้คุณพ่ออายุ 87 แล้วครับ ผมโตมากับหม้อก๋วยจั๊บครับ เพราะหม้อก๋วยจั๊บนี่เลี้ยงดูผมพี่น้อง 9 คน
แล้วก็ก๋วยจั๊บเวียดนาม มันก็เลยจะต้องระบุลงไปว่าเป็นก๋วยจั๊บยวนนะครับ แล้วก็เป็นเส้นโบราณแบบเส้นใหญ่ๆเขาเรียกก๋วยจั๊บเส้นซอยนะครับแล้วก็มีก๋วยจั๊บเส้นเหนียวเป็นเส้นใสๆนะครับถึงแม้ว่าเป็นอาหารของคนเวียดนามเองแต่ว่าพอมาอยู่ที่อุบลแล้วรสชาติของก๋วยจั๊บนี่จะเปลี่ยนนะครับพัฒนาขึ้นให้มันถูกจริตของคนทาน
แต่ก่อนพ่อแม่ก็อพยพมาเนาะแล้วพ่อแม่ก็ทำขายแม่ ก็เป็นคน ช่วยแก
น้ำซุปจะต้องเข้มข้นเพราะว่าเส้นแม่มันเส้นข้าวเส้นทำเองลูก
เจียวหอมเจียวให้มันเหลือง ใส่กระเทียมเข้าไป
เมืองอุบลเนี่ยเป็นเมืองแห่งก๋วยจั๊บเราก็เลยเรามาทำเป็นตำก๋วยจั๊บดูค่ะ
จังหวัดอุบลเนี่ยคุณสามารถหาก๋วยจั๊บทานได้ทั้งวัน
6 ทุ่มตี 1ตี 2ฮอดตั้งแต่เก็บตกฮอดตี 5แจ้งเพิ่น
ตีห้าก็มีคนมากินบ่ครับ
ไม่เต็มมือกันนอนหมอบกันหายเมามันก็ลุกเมื่อ6 โมงเช้า
ก๋วยจั๊บมันเดินทางมาไกลมากนะครับตอนนี้เรามีก๋วยจั๊บที่เป็นกึ่งสำเร็จรูปจนกระทั่งถึงก๋วยจั๊บเส้นสดที่เราสามารถหาทานได้ถ้าปลาอุบลนะครับก็ จะทานก๋วยจั๊บได้ทั้งวันนะครับแล้วก็จะเห็นก๋วยจั๊บในพัฒนาการที่มันหลากหลายมากครับผม